คุณเชื่อไหมว่าบริษัทที่รวยที่สุดในโลกอย่าง Apple เคยเกือบเจ๊ง จนต้องขายบริษัททิ้ง และคนเดียวที่จะช่วยได้คือคนที่พวกเขาไล่ออกไปเองกับมือ ย้อนกลับไปปีคศ 1985 stevejobs ถูกบอร์ดบริหารไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างมากับมือ 11 ปีผ่านไป Apple กำลังจะล้มละลาย ไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เหลืออยู่เลย จนกระทั่งวันนี้ในอดีต 20 ธันวาคม 1996 Apple ตัดสินใจทำสิ่งที่โลกตะลึง คือการประกาศซื้อบริษัท Next ซึ่งเจ้าของก็คือ stevejobs นั่นเอง นี่คือการปูทางให้เขากลับมานั่งเก้าอี้ CEO อีกครั้ง การกลับมาครั้งนั้น เขาไม่ได้แค่มากู้สถานการณ์ แต่เขามาเปลี่ยนโลกด้วยการสร้าง iMac iPod และ iPhone จน Apple กลายเป็นบริษัทระดับโลกอย่างทุกวันนี้ จ็อบส์เคยบอกว่า ยาที่รสชาติขมที่สุด บางทีคนไข้ก็จำเป็นต้องกินมัน การโดนไล่ออกวันนั้น คือแรงผลักดันให้เขาเติบโตขึ้นในวันนี้ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ติดตามหาเรื่องสำหรับเรื่องราวดีๆ ในวันต่อไป เสียเวลาไม่กี่นาที เดี๋ยวรู้เรื่อง